ยายก็กลัวเขาแบบจะทำครึ่งๆกลางๆ
เคยนั่งรถเลยเข้าไปเนี่ยถึงอู่รถตู้เนี่ยหลับ
หวังแค่นั้นนะครับจะอยู่ถึงหรือเปล่านั่นเอง มันไม่แน่ของนี้กันนะอืม
ก็ที่อยากให้ถ่ายไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรา คือเราไม่ได้อยู่กับ ยาย เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เลยอยากจะ ทำรายการนี้ขึ้นมารู้สึกว่า โอเค ในหลายๆเรื่องกับเขาแล้วก็มีบางเรื่องที่แบบเราก็ไม่กล้าพูดกับเขาเนาะก็เลยแบบอยากจะทำรายการนี้ขึ้นมากับเพื่อนๆ
ก็ตั้งแต่ไปอยู่หอใช่ไหม ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย ก็เลยแบบอยากจะเก็บความทรงจำไว้ นิดนึง เฮ้ยทำอะไรอะ อยาก <laughs> จะเก็บความทรงจำไว้นิดนึง รู้สึกคิดถึงเมื่อไหร่ก็อยากจะเปิดวิดีโอนี้ขึ้นมาดู ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูคลิปเลย ก็เดี๋ยวจะรอดูพร้อมเพื่อนๆในเสกแล้วกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอติมนะคะ วันนี้จะมาเป็นพิธีกรรายการแคปซูลเวลานะคะ รายการของเราเนี่ยจะเป็นการถามตอบ แล้วก็เก็บช่วงเวลาเหล่านี้ไว้เพื่อมาดูในอนาคตค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ค่ะ
ชื่อจินตนาเจริญจิตนะคะ อายุ หกสิบหก ปี เป็นยายของน้องอีมค่ะ
คุณยายพี่นนท์ค่ะ ชื่อวรพินทร์ทรงสะอาดค่ะ อายุหกสิบเก้า
ตาชื่อจริงชื่อขจรเจริญจิตอายุเจ็ดสิบห้าปีครับที่ว่าเป็นตาของน้องเอง ปกติครับสุขภาพดีครับยังทำงานอยู่นะ ทำงานโรงงานจุฬาบางยี่ขันแต่ทำงานนี่จนเนี่ยจะอายุ ปลดเกษียณแล้วเขาจ้างพิเศษ
ค่ะ ก็เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปขายของ ปกติยายขายของขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนัดอำนวย แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปขาย เพราะมันขายไม่ค่อยดีช่วงเศรษฐกิจไอ้ช่วงช่วงโควิดนี่แหละ
บอกไม่สบายคงไม่เชื่อนะเพราะอ้วนขนาดนี้ <laughs> สบายดีค่ะ ตอนนี้ก็ก็จะไปขายของขายขนมนะคะ ขายสาคูไส้หมูกะหรี่ปั๊บอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาบ้านนี้ มาดูหลานนะคะ มาเลี้ยงหลานอีกคนนึง จริงๆแล้วก็เป็นคนเฉยดื้อเงียบอะค่ะ เขาไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นแต่ว่าเป็นคนแบบตั้งใจทำอะไรแล้วทำจริงจากที่ว่าเขาเรียนหนังสือเนี่ยเขาเรียนไม่รู้เรื่องไม่เก่งเลยไม่อะไรเลย เขาก็แบบมีแรงกดดันอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบตั้งใจเรียนแล้วก็ทำได้ดีอะค่ะ
เพราะเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครมันก็อยู่กับบ้านก็ไม่ค่อยไปไหนก็เที่ยวฟังดีไม่ค่อยมีปัญหา
พี่นนท์นะเหรอ นิสัยดีนะ แล้วก็ดูแลน้องอยู่ด้วย อ๋อก็เรื่องความสำเร็จนี่แหละยายก็กลัวเขาว่าจะทำครึ่งกลางๆแต่ถ้าเขาเรียนสำเร็จก็ดียายก็โอเค เพราะว่าเขาต้องไปอยู่ไกลๆยายไงไม่ได้อยู่ใกล้ๆปกติก็อยู่ใกล้ๆยายก็ทำให้เขาทุกอย่างนะ
เขาอะไม่ค่อยนอนนอนน้อยมากกลางคืนนี่ไม่หลับไม่นอนอยู่ได้ดึกๆไงก็อยู่ได้จริงๆไปอยู่หอนี่ยายก็ไม่ได้อยากให้อยู่แต่พี่สงสารก็ว่าเขากลับดึกใช่ไหมเคยนั่งรถเลยเข้าไปติดรถตู้เลยเข้าไปถึงถึงอู่รถตู้เนี่ยหลับหลับไอ้คนขับก็ไม่รู้นะตู้มันสูงเงี้ยเออแล้วก็เลยเป็นห่วงนะก็เลยไม่ก็เลยยอมจริงๆไม่ยอมก็เลยต้องยอมให้เขาไปอยู่เขาก็โหลุยสะบัดเลยบอกจะโทรมาหายายทุกวันนะอย่างนั้นอย่างนี้มาอาทิตย์หนึ่งครั้งทีสองสามครั้ง ก็แค่ก็นั้นก็ยังดีใจแล้วก็ดีใจแล้วค่ะ
เขาก็สุภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ช่วงความสำเร็จของเขาเนี่ยแหละค่ะ
อยากให้เขาประสบความสำเร็จในทุกด้านที่เขาตั้งใจ
ก็เอาแค่ปริญญาก็ดีกว่าแค่นั้นนะครับจะอยู่ถึงหรือเปล่านั่นเอง มันไม่แน่ของนี้ใช่ไหมอืม
เขาพูดยายพูดทุกเรื่องดีไม่ดีต้องพูดกันให้รู้เรื่องไปเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ไม่ค่อยได้เจอเขาอยู่ในห้องดูคอมดูอะไรเขาเรียนไปก็ไม่ต้องห่วงอะไว้ใจเขาไม่ค่อย
อยากจะให้เขาดูแลน้องด้วยอ่ะเขาเรียนเก่งอ่ะน้องยังเรียนไม่เก่งไงยายก็เป็นห่วง เป็นห่วงแค่นี้แหละ ภูมิใจค่ะได้เรียนมาถึงขนาดนี้ยายก็ภูมิใจแล้วล่ะ
ภูมิใจมากๆเลยจากจากว่าเด็กที่แบบไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่เอาอะไรเลยอ่ะจนแบบเขาทำได้ทุกอย่างเขาแบบเขาใฝ่เรียนอ่ะใฝ่ที่ว่าจากอ่านหนังสือไม่ออกตอนเด็กๆนะปห้าปสี่ปสามอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเลยจนเขามาเรียนวัดดุสิตเขาค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจเนาะได้คุยได้นะหลานเออเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เรียนทางมัธยมมาก็ได้ระดับที่หนึ่งที่สองมาเรื่อยอะไรเงี้ยจนได้ทุนนะฮะยังค่อยชั่วมันก็ยังเราก็ยังนั่นเสียน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อก็อยากจะบอกเขาว่า ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ นะดูแลตัวเองให้ได้ดีแล้วก็ดูน้องด้วยมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
ก็ห่วงเขาอ่ะเขาก็เป็นคนที่ว่าไม่ต้องห่วงเท่าไหร่จะบอกเขาเตือนเขาเขาก็ไม่เคยออกนอกลู่ออกทางก็เขาใช้ได้
ก็ให้เขาทำสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ให้เขาทำตัวดีๆอะค่ะก็แค่นั้นแหละเราก็ไม่รู้จะไปอะไรเขาได้มากมายขนาดไหนนะคือก็เล่าเล่าให้ฟังว่า สิ่งดีกับสิ่งไม่ดีเป็นยังไงก็พูดพูดให้ให้อินเข้าใจอะนะ แต่ก็ เขาจะเข้าใจเราแค่ไหนแล้วก็แล้วแต่เขาแล้วแต่บุญ
รักสิคะ <laughs> มีหลานแค่สองสามคนเนี่ยรักมากๆเลยสามหนุ่มสามมุมนี่แหละ
รักหลานรักผมรักลูกหลานผมรักครอบครัวลูกหลานอยากได้อะไรผมมีเก็บสะสมอะไรผมก็ใครขออะไรผมให้หมดเพราะมันครอบครัวมันเป็นที่ว่าต้องรักกันไว้บอกหมดนะลูกชายลูกสาวอะไรตามเรามีกันแค่นี้นะต้องรักกัน
โอเคค่ะ สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขอเชิญหลานคุณยายเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สองสาม
ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ อืม
อืมที่ช่วงนี้
ดี in love
จริง
ปรบมือให้กล้องหน่อย
ตบมือตบมือ
ปรบมือ อุ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะปิดคลิปเลยปิดคลิปให้หน่อยบ๊ายบาย โอเค